พี่น้องสวัสดีทุกท่านนะคะเด้อท่านผู้ชมทุกคน FC ทุกท่านนะคะ เพื่อนต่างช่องทุกสู่ทุกคนทุกคน มื้อนี้นางน้อยชาแนลสิพามา กิน มากระทกโลกค่ะ หรือเสาวรสนะคะ แล้วอันนึงก็คือมันแซงนะคะ มันแซง หนึ่ง วันนี้คุณยายเพิ่นต้มให้หัวใหญ่ๆนะคะพี่น้อง เคยกินอยู่บ่เหนียวเหนียวมื้อเช้าแล้วกินเบิ่งแล้วหัวนึงตอนต้ม นี่สิมาปอกกินเหนียวคักแซ่บค่ะเฮ็ดของหวานก็ได้ค่ะมันอันนี้ กินธรรมดานี่ก็ได้ กับเสาวรส1 กิโลสิมากินส้ม อันนั้นเบิ่งค่ะมื้อนี้สีม่วงเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมที่เข้าชมติดตามรับชมช่องนางน้อยชาแนลทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะมื้อนี้ ห่างหายไป นานอยู่ค่ะ5 มื้อพอละ มื้อนี้นางน้อยก็กลับมาบ้านแล้วอยู่สกลนะคะมื้อนี้สิมาพาพี่น้องกินเสาวรส หรือกระทกโลกค่ะพี่น้องลูกโตๆกับ น้ำจิ้ม แต่บจัดจ้านเป็นไดค่ะน้ำจิ้มมื้อนี้สีขาวๆแต่แฝงไว้ด้วยความนัวค่ะ แล้วอีกอันนึงผลไม้เป็นอันมันเด้อค่ะเด้ออันนี้มันแซง อันนี้ ต้มเอา มาจากบ้านโรงเรียนพุ่นละค่ะ หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเหนียวเหนียวค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กินของเปรี้ยวแล้วเฮาก็สิมากินปอกกินให้เบิ่งผู้ใดเคยกินอยู่บ่คะมันแซงนี่ เอามาบวชเอามาทำของหวานก็อร่อยนะคะ กินเปล่าๆนี่ก็แซ่บค่ะ มันสิคือเกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ พี่น้อง เห็นในเฟซเพิ่นขายโลเท่าใดนี่แหละแพงอยู่ได้ค่ะ8-90ผมมั้งแต่นี่กับบ่แพงค่ะ ของพื้นบ้านเฮาผู้ปกครองนักเรียนเพิ่นเอามาขายให้ หัวใหญ่ค่ะ เหนียวด้วยค่ะ ที่สำคัญแซ่บทำมากินอันนี้กันเลยค่ะ เอาหน่วยใหญ่ๆไปเลยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวนะคะ มึงดูพี่น้อง เอาลงแล้วนะคะจะรสชาติมันสิเป็นได <laughs> ส้มก็ต้องกินค่ะ รับวิตามินเต็มๆ เอาอันนี้ใส่เลย ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะ ตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้11 องศาค่ะอำเภอเมืองสกลนคร ออกจากผ้าห่มก็ยากค่ะ แต่ถ้าบ่ายๆมากอะคือสิดีขึ้นค่ะ แต่ก็ถือว่ายังหนาวอยู่ค่ำๆเมื่อสิลมแล้วค่ะพี่น้อง มึงดูค่ะนี่ หอมแซ่บอยู่ค่ะ เป็นคนที่มักกินเสาวรส ที่เขามาทำแบบน้ำปั่นน้ำเสาวรสก็อร่อยค่ะ ชอบ หมดไปแล้วหนึ่งลูก มาได้ค่ะ มาแซ่บน้ำกัน เว้ากับน้องครูที่อยู่โรงเรียน คนที่ตั้งซองให้ อยากไลฟ์สด อยากไลฟ์เบิ่งอยู่เลยค่ะ มันสิเป็นแนวใด ยังบ่เคยเห็นจ้าเทื่อ อันนี้ออกเปรี้ยวๆหวานๆแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นี่มีขันเวลาจ้ากหน่อยค่ะ <laughs> นะคะพี่น้อง แต่ก่อนเห็นกับเจ้ากินนี่ คือสิบ่แซ่บ บ่เคยกินนะคะ บัดนี้มากินแล้วติดใจ มาสิปอกอันนี้ให้เบิ่งค่ะบัดนี้ มันอันนี้ มันแซงนะคะ มื้อเช้านี้คุณยายแล้วปอกสู่กิน อากาศช่วงนี้ก็หนาวหนาวพี่น้อง หนาวจนแบบ นึกถึงน้ำแล้วโอ้ย ถ้าอาบน้ำอุ่นนะแห้งอาบแห้งหนาวเลยพี่น้อง ลองอาบน้ำเย็นเบิ่งแล้วก็สิฮู้ว่า มันบ่หนาวปานใดเดี๋ยวสิท่าฉลอง 10,000 ซับ ปีใหม่ คือสิแม่นอยู่สิได้อยู่ดอกค่ะ ก็คาดว่านะคะ พอดีเป็นของขวัญปีใหม่ อากาศแบบนี้ถ้าหนาวๆแบบนี้อ่ะ ลมๆหนาวๆแบบนี้ค่ะ อาหารที่คู่ควรหนึ่งข้าวจี่นะคะ <laughs> สองเนื้อย่าง เนื้อจุ่ม พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ มันจะออกมาเป็นอันนี้แหละค่ะ หัวมันใหญ่ๆคล้ายๆคล้ายๆโบแมนเผือกหรอกค่ะ เป็นมันนี่แหละ แต่มันจะมีอีกรสชาติหนึ่งนะคะ กระแซบ ถือว่าแซบเลยแหละ บางคนอาจจะ จ้ำน้ำตาลกิน บางคนก็สิ ไปแบบเฮ็ดใส่กะทิ คือบวชมันเนี่ยค่ะ คือแกงบวชมัน มันแซง เป็นฤดูกาลอยู่ด้วยค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าว หนึ่งกระปูกะสิมัน ปลากะสิมัน ข้าวไหม้ปลามัน วันนี้คุณยายเพิ่นจะเห็นบังข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามข้าวไหม้ พอดีได้ข้าวก่ำ มาจากบ้าน โรงเรียน ข้าวก่ำหอมหอมหอมเลยค่ะ ก็เลยใส่เห็ดบังข้าวหลาม แซ่บค่ะพี่น้อง หัวเดียวนี่ก็อิ่ม หัวมันจะยาวๆแบบนี้แหละค่ะ เสาวรสก็เหลืออยู่ 4-5 หน่วย ปกติแล้วถ้าบ่ติดโควิด ทุกปีค่ะ อยู่สกลเนี่ยจะมีงานกาชาด ซึ่งบ้านนางน้อยสิติดศาลากลาง ปานนอนในกลางงานนะคะ เสียงเพลงดังดัง ปีนี้ก็คาดว่าคงมีจัดได้แล้วล่ะค่ะ เบิ่งทรงนะคะ เพราะว่าเริ่มแบบ เพิ่งกับปลดล็อกแล้วเนาะ มากินมาแซ่บนำกันได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนต่างช่องทุกท่านนะคะเด้อที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะ เราต้องเป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ ถ้านางน้อยบ่ค่อยมีเวลากับ มื้อสองมื้อเข้าไปก็สิกดไลค์ติดตามให้เบิ่งทุกอันค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงทุกท่านทุกช่องนะคะ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ บ้านเล็กบ้านใหญ่บ่ได้ติหรอกค่ะ ให้เข้ามาเบิ่งก็ดีใจแล้วล่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นเหมือนมิตรภาพนะคะ บางคนก็เฮาก็บ่เคยรู้จักกัน แต่พอเราไปกดบ่อยๆเขาเจ้าก็เอิ้นโอ้ย เวลาไปเยี่ยมชมเพิ่นไลฟ์สด พี่นางน้อยอย่างนี้นะโอ้ย ใจชื้นเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกัน มันแซง เสาวรสคือสิเป็นไปบ่ได้ที่สิกินหมดซุอัน ขึ้นฮอดคิดถึงค่ะ คลิปสำหรับคลิปนี้มันห่างหายไปนาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ